ใครที่อยากจะเป็นป๋าดันให้กับช่อง BINGSU นะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายๆ และทำได้ทุกคนด้วยการกดไลค์ให้พวกเราเท่านั้นค่ะ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของพวกเราแล้วนะคะ ส่วนป๋าดันคนไหนที่อยากจะ beyond เหนือขึ้นไปอีกขั้น เอาไว้ขิงคนอื่นๆเวลาคอมเมนต์ เพราะจะขึ้นสัญลักษณ์หน้าชื่อที่ดูแล้วหล่อเท่ก็สมัครสมาชิกกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะเสาหลัก BINGSU ในวันนี้ จะมาเล่าประวัติความเป็นมาของซาบิโตะ มาโคโมะและปู่อุโรโกะดากิ ซากอนจิกันนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง เป็นคนบ้านไหนคนขอนแก่นบ่นอมาลองฟังกันดูค่ะ ความเป็นมาของบุคคลทั้งหมดนี้ ก่อนอื่นเลยต้องเล่าย้อนกลับไปที่ตัวของปู่อุโรโกะดากิค่ะ ที่เห็นแก่ๆแบบนี้ก็อย่ามาดูถูกกันนะไอ้หนู เพราะปู่แกเคยเป็นเสาหลักวาลีมาก่อน ความพิเศษของปู่แกก็คือ ปู่จะมีจมูกที่ดีมากๆ คล้ายกับพระเอกของเรื่องอย่างทันจิโร่นะคะ ที่เวลาแกได้กลิ่น แกจะแยกสิ่งต่างๆออก แม้กระทั่งความรู้สึกก็สัมผัสได้จากกลิ่นค่ะ สมัยหนุ่มๆ ปู่แกก็ไม่ธรรมดา เปรี้ยวไม่เบา เก่งจริงก็เสี่ยงตายทุกวัน และแก่ให้ได้อย่างผมสิคะ ปู่แกคงคิดในใจแบบนี้ เดิมทีปู่อุโรโกะดากิแกก็ไม่ได้ใส่หน้ากากปิดบังใบหน้าของตัวเองหรอกนะคะ แต่ด้วยความที่หน้าตาของแกดูเป็นคนใจดีเกินทำให้โดนอสูรดูถูกดูแคลน ถึงกระทั่งโดนอสูรมันหัวเราะเยาะเลยนะคะ เอ็งมาทำผิดอาชีพเปล่าเนี่ย อะไรแบบนั้น ซึ่งพอโดนแบบนี้ทุกวันนานวันเข้าก็ชักจะไม่ไหว ก็เลยทำหน้ากากขึ้นมาปิดบังหน้าเอาไว้ซะเลย โดยปู่แกก็เป็นคนของกลุ่มพิฆาตอสูรมาตั้งแต่สมัยเอโดะนู่นเลยนะคะ และในยุคเอโดะตอนปลายที่คนมักเรียกช่วงนั้นว่ายุค เค โอ หรือราวๆปีคศหนึ่งแปดหกห้าถึงปีหนึ่งแปดหกแปด สมัยที่ปู่แกยังหนุ่มๆอ้อๆตอนนั้นจะเรียกปู่ก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนตบปากเอา ตอนนั้นต้องเรียกว่าพี่นะคะ พี่ซากอนจิของเราเนี่ยแกก็ได้ไปจัดการกับอสูรเด็กตนหนึ่งนะคะ และด้วยความที่เด็กคนนี้เพิ่งเป็นอสูรหมาดๆและกินคนมาได้ไม่เกินสามคนเท่านั้น พี่ซากอนจิก็เลยเลือกที่จะไม่ฆ่า แล้วจับเป็นอสูรตนนั้นมาขังไว้ที่ภูเขาดอกฟูจิแทนค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่สอบคัดเลือกครั้งสุดท้าย อย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้ว เนื่องจากว่าอสูรมันยังอ่อนอยู่ เหมาะเหลือเกินที่จะเอามาทดสอบนักล่าอสูรรุ่นใหม่ไฟแรงทว่านั่นกลับเป็นความผิดพลาดของพี่ซากอนจินะคะ เนื่องจากตลอดระยะเวลา สี่สิบเจ็ด ปีหลังจากวันนั้น อสูรตนนี้ดันไม่เคยถูกผู้เข้าสอบคัดเลือกคนไหนฆ่าตายเลยและด้วยความแค้นฝังใจ เจ้าอสูรตนนี้ก็มักจะจ้องเล่นลูกศิษย์ของปู่แกตลอดมาค่ะ จนกระทั่งโอปป้าซากอนจิในวันนั้นได้ผ่านล่วงเลยเวลามาจนถึงยุคสมัยไทโช จนแก่หงำเหงือกเวลานี้เรียกปู่ได้ไม่โดนตันหน้าแล้ว นับเป็นเวลา สี่สิบ กว่าปีแล้ว ถ้านับตั้งแต่ตอนที่ปู่แกไปจับอสูรมือ แล้วไปขังไว้ที่ภูเขาดอกฟูจินะคะ เรียกได้ว่าปู่แกมันของจริง เป็นนักล่าอสูรมาได้อย่างยาวนาน โดยที่ร่างกายยังอยู่ครบ สามสิบสอง ไม่พิการไปซะก่อน เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยตรงนี้ ตลอดมาปู่แกใช้ชีวิตครองการเป็นโสดนะคะ เรียกได้ว่าแห้งอยากย้ายขึ้นกันเลยทีเดียว ด้วยความที่แก่ตัวไปแล้วสังขารมันไม่ไหว บั้นปลายชีวิตปู่แกก็ลาออกจากการเป็นเสาหลักนักล่าอสูร แล้วผันตัวมาเป็นผู้เลี้ยงดูนักดาบแทนค่ะ และฝึกสอนเลี้ยงดูนักล่าอสูรรุ่นใหม่ๆรวมกันทั้งหมด สิบห้า คน ถ้านับจนถึงรุ่นของทันจิโร่ที่เป็นรุ่นสุดท้ายเข้าไปด้วยนะ ซึ่งปู่แกก็มักจะทำหน้ากากจิ้งจอกให้กับเหล่าบรรดาลูกศิษย์ทุกคน เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงนี้ ปู่แกชอบหมาจิ้งจอกนะคะ หน้ากากที่ทำขึ้นมาก็เลยมีแต่หน้ากากจิ้งจอกทั้งนั้น โดยวัสดุลวดลายของหน้ากากจิ้งจอกจะแกะออกมาเป็นเอกลักษณ์มากๆ และมีความคล้ายคลึงกับหน้ากากเทนงูที่ปู่แกใส่ค่ะ หน้ากากเหล่านี้ถูกเรียกว่าหน้ากากคุ้มภัยที่เปรียบเสมือนเครื่องรางนำโชคของผู้เป็นอาจารย์ ไว้มอบให้กับศิษย์ด้วยความหวังดีบริสุทธิ์ใจนะคะแต่แฟนๆ อยากเรียกมันว่าหน้ากากเรียกตีนซะมากกว่า เพราะไอ้หน้ากากเวน <laughs> นี่แหละที่เป็นตัวชี้เป้าทำให้ลูกศิษย์แกตายยกตี ซึ่งปู่แกก็ไม่ผิดเพราะไม่รู้เรื่องอสูรมือจ้องจะเล่นคุณอยู่นะคะ จากความหวังดีก็เลยกลายเป็นความซวยแทน ปู่ซากอนจิส่งลูกศิษย์เข้ารับการคัดเลือกครั้งสุดท้ายก่อนรุ่นซาบิโตะมาแล้ว สิบเอ็ด คน แล้วก็ตายยกตี ไม่มีใครสักคนได้กลับมาจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะ ปู่แกได้ไปรับเลี้ยงเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ถูกอสูรฆ่าตายมาสองคน นั่นก็คือโทมิโอกะกิยูและซาบิโตะ เด็กหนุ่มที่มีผมสีส้มอมแดง มีรอยแผลเป็นใหญ่ที่แก้ม อีกทั้งยังมีจิตใจอ่อนโยนแต่ก็เข้มแข็งในเวลาเดียวกัน และรักความยุติธรรมเป็นที่สุด แถมตอนนั้นเขายังเป็นคนมีเหตุผลพูดคุยรู้เรื่องมากกว่ากิยูด้วยซ้ำด้วยความที่เด็กทั้งคู่ต่างมีอายุเท่ากัน และผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาเหมือนกัน มันจึงทำให้ทั้งคู่กลายมาเป็นเพื่อนสนิทหรือเพื่อนรักกัน เพื่อนรักกัน เพื่อนรักกัน อืม <laughs> ซาบิโตะและกิยูใช้ชีวิตเติบโตมาด้วยกัน จนกระทั่งมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ในตอนที่ซาบิโตะอายุ สิบสาม ปี กิยูที่ในเวลานั้นเอาแต่หมดอาลัยตายอยากก็ได้ซาบิโตะนี่แหละค่ะ คอยเตือนสติไม่ให้เพื่อนจิตตก ซึ่งในตอนนั้นมันมีประโยคประโยคนึงหลุดออกมาจากปากของกิยู เป็นประโยคที่ซาบิโตะไม่ชอบมากๆ ถึงขั้นตบเพื่อนลงไปนอน กิยูเผลอพูดออกไปว่าตัวเองน่าจะตายไปซะในวันที่พี่สาวถูกอสูรกิน มันจึงทำให้ซาบิโตะที่ปกติจะเป็นคนอ่อนโยนรักเพื่อนมากๆ ตบหน้ากิยูพวกเขาให้ พร้อมกับบอกว่าห้ามพูดออกมาแบบนี้เป็นครั้งที่สองอีก ถ้าข้าได้ยินอีกแล้วก็ข้ากับแกขาดกันเลิกเป็นเพื่อนกัน เรื่องที่พี่สาวแกควรจะได้เข้าพิธีแต่งงานในวันพรุ่งนี้น่ะข้ารู้ว่ามันเจ็บปวดที่พี่สาวแกต้องมาตายจากการสละตัวเองซ่อนตัวแกจากอสูร แต่นั่นเป็นเพราะว่าคนคนนั้นเป็นแกยังไงล่ะ พี่สาวถึงได้ทำขนาดนั้น จงอย่าดูหมิ่นพี่สาวของตัวเอง ชีวิตที่พี่สาวใช้ชีวิตของตัวเองแลกมา รวมถึงอนาคตที่พี่ยอมสละให้ แกจะต้องสืบทอดต่อไปห้ามตายเด็ดขาด ซึ่งหลังจากนั้นกิยูเขาก็เข้มแข็งขึ้นมาค่ะ จนกระทั่งทั้งคู่ได้เข้าร่วมการสอบคัดเลือกครั้งสุดท้ายนะคะ กิยูที่เข้าไปในภูเขาดอกฟูจิเพื่อทดสอบก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปน็อกคาที่สลบไปเลยไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวโดยที่ยังไม่ได้ฆ่าอสูรแม้แต่ตัวเดียว แต่ก็ได้ซาบิโตะนี่แหละค่ะช่วยเอาไว้ และการสอบครั้งนี้ซาบิโตะก็เปรียบเสมือน carry แบกทั้งตี้ solo queue อสูรคนเดียวเกือบจะทั้งภูเขา ไม่ว่าจะมีเสียงขอความช่วยเหลือดังมาจากที่ไหนในภูเขาซาบิโตะก็จะกระโจนเข้าไปช่วยทันทีค่ะ ซาบิโตะทำแบบนี้วนไปจนกระทั่งการสอบใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เขาช่วยทุกคนในภูเขาเอาไว้เป็นไงล่ะสุดจริง คนอื่นพยายามเอาตัวรอดกันแทบตาย แต่สำหรับซาบิโตะคือ จี จี Easy จนกระทั่งเขานะคะ ดันไปโชคร้ายเจอกับอสูรมือที่ฟาร์มของมาแล้วกว่า สี่สิบ ปี กินคนมาเกือบ ห้าสิบ คน ซึ่งพวกเราช่อง BINGSU เชื่อเหลือเกินว่าถ้าซาบิโตะเต็มร้อยแล้วก็ และเจอกับอสูรมือตั้งแต่ช่วงเริ่มสอบใหม่ๆนะคะ อสูรมือน่าจะโดนซาบิโตะเก็บไปง่ายๆ เพราะซาบิโตะน่าจะเป็นลูกศิษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหมด สิบห้า คนของปู่อุโรโกะดากิแล้วค่ะ ซาบิโตะที่ฝืนตัวเองช่วยคนอื่นมาตลอด หกเจ็ด วัน มันก็ต้องมีหมดแรงเหนื่อยล้ากันบ้าง เขานะคะจึงโดนอสูรมือที่ต้องจะเซ็ตหย่อลูกศิษย์ของปู่ทุกคนตบตัวแตกส่งกลับไปเกิดบ่อ แต่บ่อมันไม่มีมันไม่ใช่เกม ซาบิโตะจึงไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ตลอดกาล ในการสอบคัดเลือกครั้งนี้นอกจากเดอะแบกซาบิโตะแล้วไม่มีใครเสียชีวิตแม้แต่คนเดียวค่ะ โดยเฉพาะกิยูที่ไม่ได้ทำอะไรเลย พอสลบตั้งแต่เหยียบภูเขา ตื่นขึ้นมาอีกทีก็อยู่ในโรงพยาบาลผ่านการคัดเลือกมาแบบแทบจะเรียกว่าปูพรมแดงให้ นี่มันจะโคตร วี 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 ไอ พี และเขาต้องมาเสียใจมากๆเมื่อรู้ว่าเพื่อนรักตายไปแล้ว แถมตายเพราะฝืนร่างกายช่วยตัวเองที่หมดสติ พร้อมกับช่วยทุกคนในการสอบคัดเลือกอีกด้วย ต่อมานะคะ ปู่อุโรโกะดากิก็ได้รับเลี้ยงเด็กกำพร้ามาดูแลอีกหนึ่งคน รอบนี้เป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็ก ฉลาดและฝีเท้าไวที่มีชื่อว่ามาโคโมะค่ะ มาโคโมะไม่มี backstory เลยนะคะ รู้แค่ว่าเธอเป็นคนที่ต่างจากซาบิโตะโดยสิ้นเชิงที่ทำอะไรตามสัญชาตญาณ แต่มาโคโมะฉลาดเรียนรู้เร็ว อธิบายเรื่องยากๆให้เข้าใจได้ง่ายๆ บรรยากาศสไตล์การต่อสู้ค่อนข้างคล้ายๆกับชิโนบุเหมือนกันค่ะ หลังจากฝึกปราณวารีจนเข้าขั้น มาโคโมะก็ได้ไปสอบคัดเลือกครั้งสุดท้ายรุ่นถัดจากซาบิโตะนั่นเลยค่ะ ซึ่งตามเคยไออสูรมือจ้องจะเล่นคุณอยู่ ก็ระบุตัวเธอจากหน้ากากเรียกตีน อุ๊ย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 ขอโทษ หน้ากากคุ้มภัยนะคะ พูดผิด อสูรมือมันก็สาธยายว่าพวกลูกศิษย์ของปู่รุ่นก่อนๆมันก็จะทำซอยจุเด็กหมดแหละ และเธอจะเป็นรายที่สิบสามที่มันจะซอยจุ พอได้ฟังแบบนี้มันก็ทำให้มาโคโมะจิตใจไม่มั่นคง เกิดความกลัวขึ้น จนเสียท่ากลายเป็นซอยจุในที่สุดค่ะ ตัดมาที่ปู่อุโรโกะดากินะคะ ตอนนี้ปู่แกชักจะเริ่มจิตตก ไม่อยากส่งเด็กๆเข้าไปสอบคัดเลือกครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะในบรรดาเด็กที่ส่งไปรวมทั้งหมด สิบสี่ คน รอดมาได้ราวปาฏิหาริย์แค่เฮียกิยูเพียงคนเดียว โดยภายหลังปู่แกก็ได้รับเลี้ยงทันจิโร่นะคะ อย่างที่พวกเรารู้ๆกัน แต่ปู่ไม่เคยมีความคิดที่จะส่งทันจิโร่ไปสอบคัดเลือกครั้งสุดท้ายเลยค่ะ เนื่องจากปู่ไม่อยากให้พวกเด็กๆต้องมาตายกันอีกแล้วนะคะ ปู่จึงสร้างบททดสอบที่ยากขึ้นกว่าเดิม โดยการให้ผ่าหินที่มีขนาดใหญ่กว่าปกติ เพื่อเลี่ยงไม่ให้ลูกศิษย์จบหลักสูตรค่ะ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยตรงนี้ ปกติปู่แกจะหาเลี้ยงตัวเองด้วยงานรับจ้างทั่วไปนะคะ ถึงแม้ผู้เลี้ยงดูจะได้รับเงินเดือนจากตระกูลอุบุยาชิกิทุกเดือนอยู่แล้ว แต่แกก็ไม่เคยอยากเอามาใช้ค่ะ เพราะแกมีความทะนงตนแบบคนแก่ไม่อยากอยู่เฉยๆ อยากทำงานนะคะ แต่ด้วยความที่ปู่ต้องจ้างนายพรานวางกับดักเพื่อใช้สอนลูกศิษย์และอยากให้ทันจิโร่ได้กินของมีประโยชน์โภชนาการครบถ้วน ปู่แกจึงต้องรับเงินจากเจ้าบ้านตระกูลอุบุยาชิกิค่ะ เวลาผ่านไปไม่ว่ายังไงทันจิโร่ก็ไม่สามารถผ่านบททดสอบผ่าหินได้ จนกระทั่งมีการปรากฏตัวของวิญญาณซาบิโตะและมาโคโมะมาช่วยสอนค่ะ ซาบิโตะจะคอยสอนเรื่องการใช้สัญชาตญาณของร่างกาย และฝึกฝนให้หนักเพื่อให้ร่างกายจดจำการเคลื่อนไหว ส่วนมาโคโมะจะย่อยสิ่งต่างๆที่ทันจิโร่ไม่เข้าใจให้เข้าใจง่ายๆมากขึ้น ก่อนที่จะค่อยๆอธิบายให้ฟัง เรียกง่ายๆคือเป็นคนสอนทฤษฎีนั่นเองค่ะ และท้ายที่สุดซาบิโตะและมาโคโมะพร้อมกับเด็กๆอีกทั้ง สิบเอ็ด คนที่เป็นศิษย์สำนักเดียวกันก็หมดห่วง ได้หลับพักผ่อนตลอดกาล เนื่องจากทันจิโร่จัดการอสูรมือได้สำเร็จค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือประวัติของซาบิโตะและมาโคโมะและปู่อุโรโกะดากิซากอนจิค่ะ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ ขอให้คืนนี้ฝันดีค่ะ